กมีกฎหมาย ศาสนามีพระวินัย เรากำลังเอากฎหมายโลก ในทางอาณาจักร มาบังคับกับบุคคลที่อยู่ในศาสนาจักร บอกว่าพระอาจารย์เป็นเจ้าอาวาส เป็นพระสังฆาธิการ เป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมาย เพราะนั้นถ้าพระอาจารย์ทำผิด เอากฎหมายทางโลกมาตัดสิน แต่พอพระอาจารย์จะไปใช้สิทธิ์ในทางโลก ฟ้องโยม บอกว่าอย่างนี้ปาราชิก เพราะทำให้โยมเดือดร้อน คือเราเลือกที่จะใช้กฎหมาย ถ้าบอกว่าพระอาจารย์เป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมาย ไอ้คนที่มามาดูหมิ่นพระอาจารย์เนี่ยถามว่ามันดูหมิ่นเจ้าพนักงานไหม ไม่ เพราะกูไม่อยากให้มันดูหมิ่น ไม่ได้ครับ หลักการอย่างนี้ ทำไมเราต้อง มาพูดกันในที่สาธารณะอย่างนี้ ถ้าผมเป็นอาจารย์กฎหมายผมคงเสียใจนะที่มหาวิทยาลัยเราผลิตคนลักษณะอย่างนี้ออกมาได้ ถ้าผมเป็นอาจารย์ทางด้านสื่อสารมวลชนคณะวารสารศาสตร์ ผมคงเสียใจที่ มีสื่อมวลชนอย่างนี้ มาได้ บทเรียนเหล่านี้ผมเชื่อว่า ไม่ว่าพระอาจารย์จะทำผิดทางโลกหรือทำผิดทางธรรม ก็ย่อมเป็นไปตามกรรม ข้อกล่าวหาทั้งหมด ที่ผมนำมาเรียนกับท่านมีเฉพาะคนที่มี วิจารณญาณที่ดีเท่านั้น ถึงจะสามารถที่จะรับฟังได้ คนคงหา ข้ออ้างข้อเถียงอะไรมาได้ตลอดเวลา เริ่มตั้งแต่ เอาเงินไปให้สีกา เอาเงินเข้าไปบัญชีส่วนตัว เอาเงินไปซื้อหุ้น พอเราชี้แจงแต่ละเรื่องได้ก็ไปหาข้อ ใหม่ขึ้นมา ทำกันเป็นกระบวนการ ผมฝากคนที่ อยู่เบื้องหลัง คนที่ไม่เกี่ยวข้อง อย่าสนับสนุน คนกลุ่มนี้ คนที่ยังพอมีเครดิตในสังคมอยู่บ้างอย่าสนับสนุนคนกลุ่มนี้ คนที่อ้างว่าเป็นนักวิชาการพุทธศาสนา อย่าไปสนับสนุนคนเหล่านี้ อย่าทำตัวเป็นเครื่องมือของคนเหล่านี้ พิสูจน์ในทางธรรม ชอบไม่ชอบทุกคนมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น ทุกคนมีเสรีภาพในการนับถือศาสนา ไม่ว่าพระเณรหรือฆราวาส สิทธิพื้นฐานของบุคคลสิทธิพื้นฐานของความเป็นมนุษยชนต้องได้รับการเคารพ ถ้าหากเราไม่เคารพหลักการอย่างนี้วันหนึ่ง ไอ้หลักการเลวๆมันจะเข้ามาทำร้ายตัวท่านเอง